มาเด้อกินประกัน นี่ก็ มากอกบ้านหน้า
โดยสบายดีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ เอฟ ซี ที่หักแพงทุกๆท่านเนาะมื้อนี้พ่อพ่อกับสะไภ้อุบลอีกแล้วพี่น้อง คือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะ งัวพี่น้อง คือสิแม่นหิวหิวน้ำแห้งเนาะ หมอน้อยๆนี่เนาะ มาตั้งแต่ ไปลามไปกินหญ้าเนาะพี่น้องเนาะ อ่าหมอนี่ โอ้สิพากันไปใส่น่ะ จ้อนเนาะ สื่อกระจ้อนพี่น้องสื่อจ้อนบัวขาว
ไปนี่มาใกล้
สื่อบัวแก้ว โอ้ยอิหยังเนาะบัดนี้เจ้าเนาะเออบ่มีหยังลูก บ่มีแนวกินภาษีมาเลีย
อืมระวัง
<laughs> เพิ่นเลียภาษีว่าแนวกินแล้วพี่น้องเอ้ยกระจ้อนอันนี้เนาะพี่น้องสื่อกระจ้อน
ไปลูกไป
ไปเร็วไปเร็วพวกขาวน้อย
ไปไปไป
โตแสบน้อย
เข้าคอก
โตแสบน้อยเนาะ
เฮ็ดกกยำยางเฮียเบิดเลย
เดี๋ยวสิ เออ อันล่อหลดคุ้มหัวเพิ่นเพิ่นออกบ่ได้นะ <laughs> นี่บัวขาวหน่อยนี่เนาะพี่น้องเนาะ ซอยก็ซอยเพิ่นออกบ่ทันเพราะว่าเพิ่นลุกได้ก่อน ไปกินห้ำเนาะห้ำเกลือไก่ ค่าหัวอยู่หันผ้าสิไปขนขยะได้อนั่นนะขนถุงขยะ
โอ้ยไปไล่นี่ไปไล่นี่
เบิ้ง พากันขนขยะพี่น้อง กินใบตองกินพวกอัน <coughs> พักเนาะที่ว่าถิ่ม โอ้ฝ่าห้อง หลอดบ่นอมือแรงนี่เหมือนฝนสิตกซะบ่จังเนาะพี่น้องผู้ บ่ได้ตกหลายมื้อเด้สองสามมื้อแล้ว โอ้ยัง
น้ำมันห่อนก้อนปลาที่ไปติดหม้อ
มาเบิ่งน้องเมย์ทอดปลาทูพี่น้องมื้อนี้ยามแลงมื้อนี้น้องเมย์เผาครัวเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีค่ะน้องเมย์ โอเคอย่าบอกนะว่าทอดปลาทูสิไปเบิ่งเอานะคู่กัน <laughs> ลูกสาวเนาะพี่น้องเห็ดกับข้าวกับ ปอพ่อปูปูปลาปลาเนาะพี่น้องเนาะบ่ถึงก็ว่า เป็นเนาะ
ไม่ได้ไม่ได้ปลาแค่สองตัว
ได้อยู่มั้งลูกแม่ว่ะ
เดี๋ยวค่อยกลับลูกไปถึงกับมันมันมันเตรียมมัน
เลี้ยงเลี้ยง เลี้ยงโต ทอดปลาทูอาหารมื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะเมนูมื้อแลงเนาะ ทอดปลาทูน้ำพริกกะปิบ่ป้า
อืม
ว่าง
ตัวตัวหนึ่ง
ปลาทู จะสิกินหยังพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อแต่เว้น เพื่อสิมุมมื้อมุมเว้น หาแนวกินเนาะพี่น้องเนาะ
เออบ่หอมหุ่นเลย
ทอดปลาทูน้ำพริกกะปิลวกผัก ต้มหน่อไม้เนาะพี่น้อง ต้มหน่อไม้ เต็มมื้อหนึ่งพี่น้อง ต้มหน่อไม้ไล่นะเนาะ ต้มจนว่า จืดเลยล่ะพี่น้อง สองสามน้ำแล้ว น้ำบกเติมน้ำบกเติมอยู่หั่นเนาะ จกอิหยังก่อน
เอาไว้
<laughs> จกหน่อไม้นะเนี่ยจกกินหน่อไม้ ลุงไปเฮ็ดหยังนะปะ
เฮ้อ เอาไม่รุ่นดังไฟ
อ๋อ
อุ้ยยุ่งมาหลายสิ
ยุ่งหลาย
อืม
คำมาสำนี้ยุ่งหลายพี่น้องเงินให้ป่าย่างเนาะพี่น้อง มองผักมันติดกับป่าย่างเนาะ
รับได้แล้วมั้ง ไปก็ไปวันเสาร์ได้กลับมาอยู่บ่วันเสาร์ไปนอน
ก็ได้นอนเลยเนาะ เป็นวันที่สิบสอง
เห็น กลางคืนเนาะ
แม่น
นอนใช้กัน
นอนไว้เตยไปแล้ว มันบ่เผามันสิไหม ถ่านมันแห้งเนาะ
กลับแล้วบ่ที่จะบ่
กลับแล้ว มีผู้บอกนำพี่น้องเลย <laughs> ไฟมันแห้ง <laughs> ต้องกำกับเพราะสละไหม น้องเมย์ไปทอดไข่ทอดปลาทูให้ไผกินได้แน่ ให้กิน <laughs> บอกกับแม่ <laughs> เรียนอยู่ก็พอใส่ได้ เดี๋ยวไปเฮียนทำกับข้าวอยู่ เอือบเตยเก่งเด้เห็นกับข้าวเนาะ น้องดาวก็เป็นเบิดนี่
เป็นดาวเป็นเบิดลาบก้อยต้มต้อยออมเป็นเบิดดาว
อืม อืมน้องคนอยู่ใกล้
ซื้อไว้แล้วตลาดมันเส้นเส้นแล้วมันซื้อเฮ็ดไปพร้อมครับพาไปกิน
ใกล้เสพ
เออ นักเฮ็ดพร้อม
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง ทอดปลาทูน้องเมย์โอเค <laughs> ใส่ได้ใส่ได้เอาฟ้าซี่ไปลูกขอบไว้ ข้างในพุ่นละ
นัวจัง โตแล้วบ่ไป
ถามลุงบ่
เขาเนาะกินได้ใช่ไหม
อืม เบิ่งป่าเนาะพี่น้องเป็นเห็ดอีหยังเนาะ
กินบักเหลื่อมมาก
กินมะกอกเหลือมพี่น้องเป็นอะไรมะกอกเหลือมจักบ่พี่น้อง เออมันเป็นจังซี่พี่น้อง
มามาพามาพาพาให้เบิ่งนี่
พามา
พาลงนั่นโอ้ยสองในหนึ่ง
โอ้เป็นใจ ข้างเบา
เม็ดเล็กๆข้างในนะคะ
โอ้ จิ้มกินพี่น้องจิ้มกินทางในมันเนาะ
อืม
มันจะเป็นมันๆพี่น้อง
คือหมักบกนี่ล่ะนี่
มันๆ
จะกินสด
อันนี้สดสดเลย
อืม
<laughs> มัก
หมักบก
มักกระบอกเฮ้ย
หมักบก ก็หมักกระบกนั่นแหละมันจะคืออะไร
เออ
ก็ลูกบกนั่นแหละ
อันนี้เป็นมะกอกเหลือมเพิ่นว่า
เออนี่เป็นมะกอก
บ่แม่นมะกอกก็มีหลายกอกกอก
อืมอันนี้กอกกินเม็ด
มะกอกส้มมะกอกกินส้มมันมีสองสามกอกก็ได้
เออ อันนี้กอกกินเมล็ดนะข้างใน
อันนี้กอกกินในกินเม็ดมันเนาะพี่น้อง
คือกันกับบักบกอืม
มึงในยุ่งพี่น้องมึงในยุ่งพี่น้องเอ้ยยุ่งหลายหาตีในป้า
อืมตียุ่งให้กัน
<laughs> มะกอกพี่น้องมะกอกเหลือมเพิ่นว่า
อืม อืม โอ้ยตาย
สิจิ้มกินทางในมัน
มันแซ่บ
ผลไม้ป่าเพิ่นว่า
ผลไม้ป่าเดี๋ยวดู หลานกัน
ผลไม้ป่าเพิ่นว่าเนาะพี่น้อง
อืมอืม
แต่ข้าวแม่น้องเมย์ยังน้อยๆไปเลี้ยงควายโอ้ยกินจนเป็นวินพี่น้องเลย
ห่อ นั่งกินอยู่เหงาแล้ว
นั่งกินอยู่อะนะ
อืม
เวลา
ไม่งัดขึ้นมาคือหัวหอยนี่แหละ
จิ้มอันนี้หน้าพี่น้อง จิ้มอันนี้หน้าพี่น้องจิ้มทางในมันนี่หน้านี่นี่
อืม อืมอืม
ตัวเป็นขาวๆนี่จิ้มขึ้นมาจังสิมันก็จะเป็นจังสินะพี่น้องเนี่ย
อืม
ขาวๆ
อืม
แม่สิมึงบ่แม่ มันจะเป็นจังสีเนาะพี่น้อง ทางใน ในคางเลยนี่
อิหยัง
คาง ในคางเสื้อผ้าบักลานั่น มากอกเหลี่ยมเพิ่นน่ะ กินทางในมันพี่น้องจิ้มกิน
ว่าท่านได้ไปเก็บไปกวาดอีกอยู่
คุยกันแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ
วันนี้วันดีแล้ววันจันทร์
ทำ มาศาสตร์ อยู่ตามบ้านนอกบ้านหน้าเฮาเนาะอีสานเฮาเนาะเนาะ กินเป็นขนาดไหนน้องเมย์พี่น้องเอ้ยจิ้มกินแบบเด็ด เดี๋ยวสิเก็บใหม่ <laughs> เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเก็บที่ต้นมันอีกเนาะพี่น้องเนาะหลายคัก
มุนงามหลาย
น้องเมดไปอยู่พี่น้องเอ้ย น้องเมดลงไป
เบิดแล้ว
บ้านยา
อืมลุงท้องนวล
พาพาสองหน่วยไปกินให้เบิด นั่งอยู่เหือย่อยเลย
ฝนสิตกไปจักป่าว่าน้องเพิ่นเนี่ยอู้ยขึ้นมา แล้วก็ลุงว่า
จะบริตัดยางอีกซะน้องแมลง
เอาจัดอยู่ เพิ่นให้ป่าไปเก็บหมุงแล้วดิ ถ้าจะเหลือก็งามเพิ่นเลย
ลุง โอ้ ย ใหญ่ใหญ่บนนอนบ่
อืม จ้ะ
ป้าที่เขาไปนอนเฝ้าสวนเฝ้าขี้ยางพี่น้องย่านขี้ยางเสีย ยางกระเจ้าลัก <laughs> นอนเฝ้าขี้ยางสวนทางในพุ่นล่ะพี่น้อง นี่ก็มีหักหลายเนาะ แกงในพุ่นล่ะ
อุ้ยห่อนสาวตันเนาะ
เหือย่อยเลย
โอ้ยผม จริงๆเดิม
บัวขาว บัวขาวบัวขาวงัวเนาะพี่น้องคอกงัวนี่เพิ่นว่า ดังไฟให้พร้อมพี่น้องอูดยุง ยุงลายพี่น้อง ตัวหนึ่งยังหากินอยู่ป่า ไก่กำลังขึ้นโลกขึ้นค้อนพี่น้องเลย เพราะว่า <coughs> อยู่ตามมันนอกของหน้าเขาเนาะพี่น้องอยู่ตามธรรมชาติ ในครัวเรือนเลี้ยงเป็ดเลี้ยงเอ้ยเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงไก่เนาะ งัวนี่พี่นะกินหญ้ากินเฟือง แต่ คือพ่อแต่ห้าแม่น้องมี่ยังน้อยเนาะพี่น้องอยู่เทิงเถียง เถียงก็สูงเติบหม่องแม่น้องวีพุ่นละ บ่าวไหวพุ่นละ กา ดังไฟอุดทั้งล่าง <laughs> อุดหินอุดยุงเนาะพี่น้องเนาะ คน ระหว่างคนกับหินกับยุง จักตัวใดอันสิไปก่อนกันพี่น้องเลย คนกับพ่อแล้วควันไฟ <laughs> มืดฝนพี่น้องพาเอาหึนหึนเจ้าสิตกไปยังน้องแมลง แม่น้องเมย์ตัดยางแมลงพี่น้องเอ้ย นี่แหละนี่ อาชีพ อาชีพกรีดยางเนาะพี่น้องยังบ่ มีอย่างอื่นเนาะเสริมเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าได้เป็นยูทูบเบอร์อย่างใจหวังก็สิ ลดลงในจังหน่อยสิบ่เมื่อยปานใดพี่น้อง <laughs> ตอนนี้กำลังหาทุนเนาะจุนเจือครอบครัวแล้วก็ ให้น้องเป็นทุนหาทุนให้ลูกๆเรียนอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ต้องสู้พี่น้อง สู้ถอยบ่ได้พี่น้อง ถ้าบ่สู้เฮาก็แพ้ ถ้าบ่สู้ก็แพ้อย่างเดียวเนาะพี่น้องเนาะต้องสู้ เพราะว่าคิดเบิ่งชีวิตหลายๆคนก็สู้คือกันกับเฮานี่แหล้วเนาะพี่น้องเนาะ เกิดมาเพื่อสู้ชีวิตค่ะว่า ถ้าได้เป็นยูทูบเบอร์ คือหวังบ่หลายก็ขอให้พ่อน้องเมย์เนาะพี่น้องเนาะประสบผลสำเร็จก่อนเนาะ แต่ยังพยายามดิ้นรนอยู่พี่น้องเนาะ ขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยที่มีให้มาตลอด แล้วก็ขอให้อยู่น้ำแบบนี้ ตลอดไปเนาะสำหรับผู้ที่ เอ่อเข้ามา ก่อนเนาะ อ่าแล้วก็ผู้ที่กำลังเข้ามาใหม่ก็เช่นกันเนาะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้ครอบครัวแม่น้องเมย์ ได้ อ่าสู่ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ได้มีแต่แม่น้องเมย์ดอกพี่น้องเอ้ยลำบากลำบนก็ได้ก็มีอีกหลายๆครอบครัวหลายๆอัน เออ ที่ว่าเพิ่น เอ่อยังลำบากอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ดิ้นรนไผก็ดิ้นรนด้วย ตัวเองนั่นแหละพี่น้องสู้เพื่อความอยู่รอดสู้เพื่อปากท้องเพื่อครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะ ก็ เป็นกำลังใจให้นี่เด้อพี่น้องเด้อ โดยเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สะไภ้อุบลก็สิขอฝากสนิทกันเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สะไภ้อุบลนี่เด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเนาะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะ เดี๋ยวสิไปหาน้องเมดก่อนเนาะพี่น้องค่ำแล้วเนาะ โดยสบายดีพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย